K-POP คืออุตสาหกรรมที่สามารถเติบโตอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน อุตสาหกรรมนี้สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศเกาหลีใต้ได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์ ซึ่งอิทธิพลของ K-POP ไม่ได้มีแค่ในวงการดนตรีเท่านั้น เหล่าศิลปินในวงการนี้สร้างอิทธิพลไปยังหลากหลายวงการ และแฟชั่นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่อยู่คู่วงการ K-POP มาตลอด ในคลิปนี้ The Fashion Story จะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวของหนึ่งในแฟชั่นไอคอนแห่งวงการ K-POP อย่าง G-Dragon ชายที่สามารถเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในยุคที่ K-POP ยังไม่ได้รับความนิยมในวงกว้างเท่าปัจจุบัน ว่าเส้นทางของเขานั้นเป็นอย่างไร และเขามีบทบาทอย่างไรในโลกของแฟชั่น ควอนจียง เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เขาเกิดและเติบโตที่โซล ในตอนที่อายุแค่ หก ขวบ จียงก็มีโอกาสเป็นศิลปินตั้งแต่เด็ก เขาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของวง Little Rora แต่วงแรกในชีวิตของเขาก็เดินทางไปได้ไม่ไกลนัก หลังจากการเปิดตัวได้ไม่นาน ทางค่ายก็ได้ทำการยกเลิกสัญญากับเด็กๆในวง ซึ่งตอนนั้นจียงรู้สึกช็อกเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ยังไม่อยากทิ้งความฝันนี้ เขาบอกกับแม่ของเขาว่า เขาจะต้องเป็นนักร้องอีกครั้งให้ได้หลังจากที่เรื่องราวได้ผ่านไป วันหนึ่งเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างเจ้าหนูจียงให้ได้กลับมาเป็นศิลปินอีกครั้ง ในตอนที่จียงไปพักผ่อนเล่นสกีกับครอบครัวของเขา ก็ได้มีแมวมองของ เอส เอ็ม Entertainment เข้ามาคุยและชวนให้เขาได้เข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย เอส เอ็ม ซึ่งจียงที่มุ่งมั่นอยากจะเป็นศิลปินอยู่แล้วก็ตอบตกลง จียงในวัย แปด ขวบได้เข้าไป train กับ เอส เอ็ม Entertainment และเขาก็ทุ่มเทให้กับมันเป็นอย่างมาก แต่ฝึกไปวันแล้ววันเล่าเขาก็ยังไม่ได้รับโอกาสสักครั้ง จนในที่สุดเวลาก็ผ่านไป ห้า ปี จียงในวัย สิบสาม ปีได้รู้ว่าค่ายไม่มีแผนที่เกี่ยวกับเขาเลย เขาจึงไม่ต่อสัญญาและออกจากการเป็นเด็กฝึกของค่าย เอส เอ็ม Entertainment ในตอนที่ออกจากค่าย เอส เอ็ม จียงเคว้งคว้างเป็นอย่างมาก เขาไม่รู้จะทำอะไรต่อไป สิ่งที่เขาทุ่มเททั้งหมดมันกำลังจะสูญเปล่า แต่ในตอนนั้นเองก็มีเพื่อนของเขาที่ได้มากอบกู้ความฝันของเขาเอาไว้ เอ็งเศร้าอะไรเพื่อนลองฟังเพลงนี้ดูแม่งยังเด็ด สิ่งที่เพื่อนของจียงแนะนำให้เขาก็คือเพลงของวง Wu-Tang Clan วงแรปเปอร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก หลังจากที่จียงได้ฟังเพลงของ Wu-Tang เขาก็เริ่มหลงใหลในการแรป เขาเริ่มหัดแรปและเริ่มเข้าสู่โลกของแรปเปอร์มากขึ้น เขาสร้าง เอ เค เอ ของตัวเองขึ้นมาอย่าง G-Dragon โดยที่มาของ เอ เค เอ นี้คือตัว G จากคำว่า G ในชื่อของเขา และ Dragon จากคำว่ายงที่แปลว่ามังกรนั่นเอง ในปี สองพันหนึ่ง เขาได้มีโอกาสร่วมในอัลบั้ม Flex ซึ่งเป็นอัลบั้มรวมศิลปินฮิปฮอปของเกาหลีใต้ และ G-Dragon ก็ได้กลายเป็นแรปเปอร์ที่อายุน้อยที่สุดในนั้นด้วยวัยแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น หลังจากที่ Flex ออกมา ความสามารถของ G-Dragon ก็ได้ไปเข้าตาชอน แรปเปอร์จากคู่ดูโอจีนูชอนของ วาย จี Entertainment ชอนได้แนะนำให้ G-Dragon เข้าพบกับประธานหยาง และดูเหมือนหยางจะเห็นแววในตัวเด็กคนนี้ เขาได้ให้ G-Dragon เข้ามาเป็นเด็กฝึกในค่าย และหลังจากที่เป็นเด็กฝึกในค่าย วาย จี ได้ไม่นาน หยางก็มีแผนให้ G-Dragon เดบิวต์คู่กับเด็กฝึกอีกคนในค่ายอย่างทงยงเบหรือว่าแทยัง ในชื่อดูโอ จี ดี วาย บี ศิลปินดูโอคู่นี้ได้มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินอื่นอยู่บ้าง และถึงขั้นมีการปล่อยเพลงออกมาก่อนจะเดบิวต์ด้วยซ้ำ แต่เมื่อมาถึงขั้นสุดท้าย วาย จี ก็ได้เปลี่ยนแผนกระทันหัน แทนที่จะเดบิวต์ดูโอ พวกเขาเลือกที่จะเดบิวต์บอยแบนด์แทน และบอยแบนด์วงนั้นก็คือ Big Bang นั่นเอง Big Bang ถือเป็นวงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในยุคนั้น ตัวของ G-Dragon เองเขาได้รับหน้าที่ให้เป็น leader ของวง รวมไปถึงการเป็นแรปเปอร์ในวงอีกด้วย ซึ่ง Big Bang ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก และสร้างประวัติศาสตร์ไว้มากมาย ตั้งแต่เดบิวต์ในอัลบั้ม Big Bang Volume หนึ่ง เพลง Lie ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มนี้สามารถเป็น top ของชาร์ตเพลงในประเทศเกาหลีใต้ได้ถึง หก อาทิตย์ติด ได้รับรางวัล Song of the Year จาก Mnet เค เอ็ม Music Festival และ Seoul Music Award Big Bang ได้รับรางวัล Artist of the Year ประจำปี สองพันแปด จาก Mnet Korean Music Festival และ Seoul Music Award พวกเขาเป็นศิลปิน K-pop ที่สามารถได้รับรางวัลระดับสากลอย่าง Best Worldwide Act Award อัลบั้ม Alive ของพวกเขาสามารถติดชาร์ตของ Billboard สองร้อย ซึ่งถือเป็นอัลบั้ม K-pop อัลบั้มแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถติดชาร์ตของ Billboard ได้ สามารถมี World Tour เป็นของตัวเองอย่าง Made World Tour ซึ่งใน World Tour นี้มีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน นับเป็นการแสดงจากประเทศเกาหลีใต้ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในช่วงเวลานั้น Forbes ได้จัดให้ Big Bang เป็นศิลปินที่มีอิทธิพลที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ประจำปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก ความสำเร็จบนเส้นทางของ Big Bang ทำให้พวกเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และแน่นอน leader ของวงอย่าง G-Dragon ก็ได้รับความนิยมมากๆเช่นกัน นอกจากการทำงานแบบวงแล้ว จี ดี กับ Top ก็ยังมีโอกาสปล่อยอัลบั้มของพวกเขาสองคนอย่าง จี ดี and Top ซึ่งมันก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ G-Dragon ก็ยังมีผลงานเดี่ยวอย่างอัลบั้ม Heartbreaker One of a Kind และ Coup d'Etat ซึ่งอัลบั้มเหล่านี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นกัน One of a Kind สามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งใน Billboard World Album Chart และสามารถเข้าไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ใน Billboard สองร้อย และ Coup d'Etat ก็สามารถเข้าไปอยู่ใน Billboard สองร้อย ได้เช่นกัน นั่นทำให้ G-Dragon เป็นศิลปินจากประเทศเกาหลีใต้คนแรกที่สามารถติดชาร์ตนี้ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ G-Dragon และ Coup d'Etat ยังสามารถคว้ารางวัลระดับโลกอย่าง World Best Entertainer และ World Best Album จากงาน World Music Award ได้อีกด้วย นอกจากรางวัลต่างๆ หนึ่งข้อพิสูจน์ที่บอกว่า G-Dragon เป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก คือการที่เขาสามารถมี solo World Tour ถึง สอง ครั้งเลยทีเดียว G-Dragon เป็นศิลปิน K-POP คนแรกๆที่สามารถมีชื่อเสียงในระดับสากลได้ เขาเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากในวงการ K-POP และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ G-Dragon เป็นที่สนใจก็คือสไตล์การแต่งตัวของเขาที่มีผู้คนสนใจเป็นอย่างมากนั่นเอง G-Dragon เขาเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของแฟชั่นเป็นอย่างมาก และหลายครั้งการแต่งตัวของเขาก็มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ และยิ่งตอนที่เขาดังมากๆ เหล่าไอเทมต่างๆที่อยู่บนตัวเขาก็ได้รับความสนใจไปด้วย G-Dragon ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Chanel ทุกปี ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยสำหรับศิลปินฝั่งเอเชีย ด้วยอิทธิพลในโลกแฟชั่นของ G-Dragon ทำให้ในปี สองพันสิบห้า บี โอ เอฟ ได้จัดให้ G-Dragon เป็นหนึ่งใน ห้าร้อย ผู้ทรงอิทธิพลในโลกของแฟชั่นในปี สองพันสิบหก G-Dragon ได้ก่อตั้งแบรนด์ PEACEMINUSONE ร่วมกับ จี อึน สไตลิสต์ประจำ วาย จี ที่ในยุคนั้นตัวของ จี อึน ถือว่าเป็นสไตลิสต์มือทองเลยทีเดียว คอนเซปต์ของแบรนด์ PEACEMINUSONE คือแฟชั่นจากตัวของ G-Dragon เอง สินค้าในแบรนด์จะสื่อถึง taste ของเขาและสิ่งที่เขาชอบ PEACEMINUSONE ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คอลเลกชันแรกที่ปล่อยออกมาโซเอาแทบจะทันที และแบรนด์นี้ก็มีผู้คนรอคอยอยู่เสมอ นอกจากเสียงตอบรับจากแฟนคลับแล้ว ในวงกว้าง PEACEMINUSONE ก็เป็นที่ถูกยอมรับอย่างกว้างขวางเช่นกัน แบรนด์นี้ได้มีโอกาสร่วม collab กับแบรนด์และสินค้าต่างๆมากมาย อย่างเช่น Vogue Flexman และ Nike ซึ่งเส้นทางการร่วมงานของ G-Dragon และ Nike นั้น เริ่มจากการที่ Nike มีความสนใจในตัวของ G-Dragon และเชิญให้เขามาร่วมในแคมเปญ Kiss My Air ของ Nike Air Vapor Max ในช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากนั้น Nike ก็ได้ส่งรองเท้า Air Force One Forward Road ซึ่งเป็นรองเท้า Air Force One ที่ถูก custom ขึ้นมาเพื่อ จี ดี โดยเฉพาะ หลังจากที่ จี ดี โพสต์รูปรองเท้าคู่นี้ลงใน ไอ จี เหล่าบรรดา Sneakerhead มากมายก็คาดหวังว่าจะมี collab ระหว่าง Nike และ G-Dragon ออกมา แต่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ G-Dragon ก็ได้เข้ากรมไปซะก่อน ทำให้เหล่าบรรดาแฟนๆ ก็ได้แต่รอกันต่อไป และในที่สุดในปี สองพันยี่สิบ collab ระหว่าง PEACEMINUSONE และ Nike ก็ได้ออกมาภายใต้ Nike Air Force One PARA-NOISE ซึ่ง Nike ก็จับมือกับ G-Dragon ทำวิดีโอคอนเซปต์ของเจ้ารองเท้านี้ออกมา collab นี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ แฟนๆ ของ G-Dragon ต่างหารองเท้าคู่นี้มาใส่กันอย่างมากมาย และบรรดา Sneakerhead ก็ต้องการรองเท้าคู่นี้เหมือนกัน ความสำเร็จนี้สามารถแสดงให้เห็นถึงความสามารถและอิทธิพลในโลกแฟชั่นของ G-Dragon ได้อย่างชัดเจน แม้ว่าตอนนี้ G-Dragon จะยังไม่ได้กลับมาสร้างผลงานเพลงให้แฟนๆ ฟัง แต่เขาก็ยังคงสร้างสรรค์สินค้าของ PEACEMINUSONE ออกมาเรื่อยๆ รวมไปถึงการ collab ต่างๆของเขาก็ยังคงสร้างกระแสและความสำเร็จต่อไป ไม่ว่าใครจะว่ายังไง ความจริงที่ว่า G-Dragon เป็นตำนานแห่งวงการ K-POP นั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันดี จากเด็กหนุ่มที่ต้องการจะเป็นนักร้อง เข้าไปเป็นเด็กฝึกและหมดหวังกับความฝัน ถูกกอบกู้ด้วยเพลงฮิปฮอป กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้งจนกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลในโลกของดนตรีและแฟชั่น เส้นทางของเขาคนนี้ถึงเป็นเรื่องราวที่มีพลังเป็นอย่างมาก ดังนั้น The Fashion Story จะนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นั่นเอง